ดีใจน่าไม่ไงดีใจดีใจพ่อพี่น้องห้องไหนจะูดาว้ออ ้าได้แต่ว่าพ่อกับแม่ก็อยู่นี่แล้วแล้วก็เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เจ้าก็มาเยี่ยมมาย้มพี่น้องนี่แหละจะหน่อยบ่ได้เห็นหน้ากันได้อยูแล้วกับติดไฟอยู่โดยเอาจชิได้จังได้กะขอบคุณพอบใ่พี่น้องเออขอบคุณขอบใจเลยหลายปุณนีก็ได้เด้อ กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนําเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บนะ่าวจอนแชนเนลเนาะมื้อนี้บ่าวจอนก็นอยู่ที่บ้านนาละโอ่งเมืองไซบูทองแขวงสวรรดินนเกศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาส่งข่าวอ่าให้แม่เฒ่าคนหนึ่งพี่น้องเลยก็คือแม่เฒ่าเพิ่อนอ่าไปอยู่ประเทศไทยหลายปีพี่น้องเอ้ยประมาณ40ปีเนาะพนเ,เพิ่นบ่ได้ติดต่อกลับมาบ้านพี่น้องเอ้ยก็เลยเพิ่อนอยากให้อ่าทางเฮาเนาะ อ่าไปซอยอ่ามาส่งข้าวพี่น้องให้อาญาติพี่น้องเพิ่นเนาะอยู่บ้านนาละองพี่น้องเลยเพิ่นกะไปไทยตั้งแต่ย่างในเนาะเพลินพี่น้องเลยเพิ่นกะอะไรติดต่อมาทางบ้านเนาะเพิ่นกะเบียดหนาทางอ่าเฟนเฟเบาวลาวพี่น้องเลยเพิ่นก็เลยทักมาหาเบาวลาวเนาะอยากจะให้ทางเฮาอ่าซอยตามหาให้พี่น้องเลยตอนนี้กับบ้านหน้าละองแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวสิอ่าไปสอบถามมาชาวบ้านเนาะว่าเพิ่นฮู้จักอ่าสื่ออ่าสื่อล้ำบ่พี่น้องเลยสื่อล้ำผัวเพิ่นสื่ออ่าวัดนาเนาะ ไปตามชาวบ้านพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปบ่งไปชมกันเนาะคือบอกเป็นการเสียเวลาปะโอเคพี่น้องตอนนี้เราไหาเราตามชาวบ้านเนาะเพื่อ่าไปทางไหนบอกเราตรงไปหันตรงไปหันอ๋ตอตรงไปพุ่นเนาะพี่น้องขัวเออเรียกขัวบอกโดยขอบใจเดอ้อขอบใจยิ่หญ่อือ๋อยิ่งใหญ่เนาะโดย,โดยพี่น้องตอนน่อมาทางนี้เนาะเดี๋ยวขามาชาวบ้านไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ เี้ยวคัวเราเราเลี้ยวซ้ายครัวผมเลยซ้ายเนอะผมเลทางนี้แล้วเนาะลงไปชุดสบายดีแม่เถ่าแจคเพื่อนแม่เท่าลำบอกเพื่อนแม่ลำพอทั้งออกเส้นนะทั้งใหญ่เห็นบ่ เ้นนี้เลยเนาะมีนะไปวางเขื่อนก่อข้าเขื่อนก่อไปเนี่ยวะยึดเขื่อนก่อโอโดยโดยขอบใจเด้อไปต่อพี่น้องบ้านนหนอ๋อโดยโดยขอบใจละลายต่อเส้นแนนเนาะ เส้นกุ้งมมงม oh. โนมฮะฮะบนคำโอ้โดูัวเราซื้อวันหนาลูกเราซื้อคำโบจักคำใช่เอ้าลูกเราซื้อคำเด้แรกๆเนี่ยแม่เราเนี่ย,ยสื้อซื้อนี่ยสื้อล้ำและลูกเรานี่ยสื้อคำหัวเราเนี่ยสื้อวันหนา้าสบายดีไม่เท่าของจ๊กเพื่อนไม,ไม่เท่าไม่เท่าล้ำบ่ โดยในท่าลำวัดเออเท่าลำสือลำสือลำหัวเราสือวันนาค่ะเด้เออลำอีลำอ่าอ่าเราฟาดเ่าโดในแถวบันไดฮะน่าเรายังนุ่มอยู่โดยโดยรถจอดทุนได้จอดแถวบ่เออเขาเดินล้ำเล็กน้อยเล็กน้อยย่างไปเขาทปข้างบนอ๋อโดยโดยขดยใจอะไรไม่เท่ามาส่งข่าวเราพอดีว่าเอื้อยเราติดต่อมาแล้ว พี่อนเพิ <S <S Eat, ่นแล้วเนาะตามพ่อใหญ่มามาบอกข่าวที่ลาวเนาะพี่น้องตอนนี้กาหองเพ่อนอ่าเพิ่นแล้วเนาะเนาะเนาะสบายดีเออสบายดีก็เคยตามอัน่เมถ่าแก้วอยู่ะเคยฮะเนยยุคคอยก็เมื่อยแต่เหตุได้ เออจะแกข้าวน้ำแจกข้าวน้ำแรงลักบ้านกรเห็ดทาดบานโพนกระไปอ๋อหากแต่ว่าเห็ดอะไรก็ชเฉลียอหมุดหมอเข้าไปเบิ่งไปเบิ่งก็ว่าแม่นไปเบิ่งกขว่าดอกไม้น่ะเที่ยวเราว่ามันบางมอก็ว่าตายบังหมอกขว่ายังอืแล้วก็เมื่อยเห็ดแล้วก็ยาเนาะเม่น้ันโพนกระไปไปปะไปยังมาเลยเนาะเม่นอือ เฮ็ดซ้ำมาปีคือข่อยกระดายเหตุไไรมันหักอันมันบ่เห็นเนาะได้ได้ยินกับข้าวไปตั้งแต่ปีสองพันหางร้อยยี่สิบเจ็ดพี่นอว่าแต่ข่อยยังน้อยพูณเล็กนี่ข่อยก็จนได้ลูกเคยได้หนูอนนี้อันยูจนอะไรนันอันยูข่อยในที่สิป่ายเนี่ยที่ป่ายเคือแม่แก้วเนี่ยจะปีกิดว่ะตอนอยแม่แก้วห้อยพอกะจีห้าสิบป่ายคุณเล็เกือบหกชิบแล้ครีลาาเเอออ อหาสิไปไฟขาชิปคุเล่คือพ่อกับแม่เป็นเชียจะด้นหรอวะอันพ่อกับแม่นะี่แม่นะี่ยเชียได้ชปปิบสี่ปีแล้วสพ่อเนี่ยประมาณห้าหกปีนี่แหละโย่เออแล้เนาะเป็นเท้กระเท้าหานะเออเอาเป็นกระโปรงจักท่างมาเนี่ยพี่น้องนะโอ้ยน,นั่นเละจังวะอันคอยเลยว่าเห็นอะไรดีจ่ายบริอ่อาษัทเนาะแม่นแม่น อ๋อพ่อแล้วบ่าเขาจะโทรไปหาเพิ่นเด้อเออเพื่อนเออโดยเขาพี่น้องโทรหาทางโดยอ่าเมฆแก้วก็พี่น้องแบบโอ้โหวันที่หักเด้อเนาะนี่โอยังกินข้าวหรือบ่ากินผดข้าวอะไรตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นดีใจจักขวานใหญโดยอือฮัลโหลฮัลโหลเขามาฮอดเพื่อนอาณาเมล้ำเลยเด้อเดี๋ยวเหาทีให้เจ้าลมกันกับเราเด้อ เดี๋ยวเปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องเนาะเปิดกล้องเลยอืมอ้ามันมีกากร้องอยู่อ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ อเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นด้ไรอยู่ดีไม่แหงอยู่บอกอยู่ดีไม่แหงอยู่เหเป็นจังไรทั้งบ้านเฮาเออพ่อแม่เขาก็ตายเบนแล้วเนในลูกจะคนสองในองคนเอเอเบริกมาบอเอ้ย อยากไปตัวไปสิก็อยากไปเนาะเนี่ยมาเลยหาน้องหาหนุ่มได้เออทิ่ไปอยู่ทิ่ไปอยู่เลยทิ่ไปอยู่อืฮัลโหลฮ่าเจ้าขี้ว่าได้ไปเบิกหมอค่ะพ่อว่าดอกไม้หยกตายแล้วพ่อตายเลยใช่ปะท้าพ่อแลเล้าให้เราห้องเขาว่าจนเราเทียได้ป่าเอ้ยอืม เ็กวัดจะพูนเพราะท่านเสียเรนี่ไอ้กระดีใจอยู่เรนี่วัดจะพ่อแม่ยังอยู่เออเสียเบิดแล้วเหลือแต่ชุมเฮานี่แหละลุงยูเขาอยู่ใต้อีกคนเนีออเด็กว่าโทรหาไอ้เมื่อเช้าได้ว่าขึ้นมาได้ลุงเอ้ยป้าแก้วเขาเห็นแล้วได้ห่ะเอออืมให้ขึ้นมาแล้วค่ะว่าเบิดเอื้อยเบิดน้องให้พากันมาค่ะว่าลูกหลานยุงเทปอ่าอืม อยากไปอยู่เลยไปอยู่เลยเนหาเวลาไปจนได้ล่ะเออมาแลป้าเอ้ยเฮามาแล้วก็เฮาจะคุกคอตัวแขนให้เห็นมยอือๆแม่ลูกเป็นห่วงทุกคนทุกคนเออเฮาทุกคล่อือว่าไปแต่เฮายังนอยพวกเฮาจนได้ลูกเคยได้ป้าเอ้ยอือได้อือได้ลูกเคยแล้วลูกหลานก็เต็มหน่งเู อืมโทรมาเมื่อเช้าเดีว่าแม่เบิ้งดูว่าแม่เอาเอื้อเจ้าเปิดวะเอาเอื้อใช้เขาก็ว่าเอื้อแก้วเลยโอ้ยแม่ดีใจเด้ลูกเอ้ยว่าอืมที่ได้เห็นเอื้อยว่โชว์ก็ดินก็ขีิเชียวมื่อเช้าไดะย้องให้แล้วกันแล้วเนาะใหญ่หลายเลยนะเออพ่อหน้องเลยอีกน้องให้เลยคือพูนั่นก็ว่าโอ้เจ้กินข้าวบะลงเปินว่ะอืมดีใจแห็นอืม เอาล่ะเอ้ยสิถามเบิ่งป้าแห่บัดเพิ่นมาแห่ข้าเจ้าโทรให้นี่สิเว้าเบิ่งว่าโตสิเว้าได้อยู่บ่เพิ่นว่าอื้อย่าโนแค้นกอน่นเว้าบ่ได้เพิ่นว่าสิอดเอานี่แหละเฮาอ่ะเออเจ้าคือบ่ติดต่อมาแน่ป้าเอ้ยโอ้ยก็เฮ็ดบ่เป็นล่ะโทรศัพท์ก็ได้บอกเเห็นกันเด้นี่เออแม่นน่ะแหละเฮ้ยจักสิเฮ็ดไดป้าเอ้ย แล่าเขาก็ได้แจ้ที่มาน่ะเอากระดาเบนี้เขียวก่อนมันว่ามันที่ไปบ้านตอนไหนนี่ไงอะมันมาหับไอไปพอมีเออว่าแล้วเขาเลยว่าอันมอเขียวก็ว่าเลี้ยงคนแก่เดี๋ยวนี้แหละเล่าผัดโชว์หมอว่าที่เล่เขาเลยว่ะให้เอาป้ามาเจะก้อนได้เฮ้ยแนวใดก็ได้ว่าเอาเรามาก้อนเขาเลยว่ะเต็งก็อยากเห็นเอ้ยได้ว่ะอืมทางไปที่หละหมอว่า แป่มาสิกี่ตัวเจ็ดปีลรอจำอะไเนี่วะห้าเงยีห้อยเ่ห้อสิสปี้าวลนน้อยหนึ่งเออที่ไปกรุงเทพแล้วเอาเชือาไม่เอื้อในล่ะพอวะเอาเชือาให้เอื้อในล่ะอืออืออีพ่อก็ว่ารักก็ว่าโอ้ยเป็นนักกูฮเว่าลุกโบว่าลุกให้กูบอกเรา่ะดีใจนักม่ใยไง ไี่ใช่ไม่ใช่พ่อพี่พ่อน้องห้องไหนกับผู้สาวนี่ใช่ใช่แต่ว่าพ่อกับแม่ก็อยู่นี่แล้วแล้วก็เห็นหน้าพ่อนางเดียโอ้เจ้าก็มาเยี่ยมมาย้ำพี่น้องนี่แหละจะหน่อยบ่ได้เห็นหน้ากันได้วผู้แล้วกิดผิดไปอยู่โดยมาเลยป้าเอ๋ยก็ได้างหูจักกันเลยก็ได้มาหากันเลยเอือยน้องโอ้ยเขาก็อุเลย ได้กินแน่นี่ก็มีแหงแล้วจนพ่ได้กินหอดเท่านี้ใจหลายลูกว่าเบื้องกระเพาะขึ้นได้ไหมได้จะค้นล่ะตัวไดจะค้นน่ะลูกอ่ะที่ค้นแล้วเฮาน่ะเออลุงไปใส่เถะเออเออแม่นแ่ อือดีใจแหละเอื้อยน้องได้เห็นกันเฮาล่ะคิดว่าสิบ่ได้เห็นกันได๋อือทางพ่อพ่อใหญ่หญิงใหญ่ท่านตาเบิดแล้วก็เออพ่นไปเบิดแลได้ป้าเอ้ยอืเอือว่าโอ้ยอยากเห็นลูกเรา,าลูกกูจักอยู่สา่าจังว่าไปสกะหมออยู่สน่ะไปเบิ่งหมอดคิ้วแล้วไปอีลาวน่ะอื อกินทอดกินพอเนาะอือกินทอดอะไลป่ะเออเจ้ากินเออเห็นรูบอยู่เห็นรูบอยู่อ้เขียวมันมันไายใงไงโทรศัพท์ให้เบิ่งอยู่เพราะถืกว่าชวดชมบูรเนาะตอนนั้นเนาะเออคือเมียนสอนคุณเพาท่านป่วยเนาะเออเป็นไทยเห็นร <pre> ูบเออเออเราไไ้้ายววเป็นอัมพาตในป่าเออ เ <Yeah. S 1> ออเท่าพ่อนะั่นเท่าแม่ยังว่าเออแล้วเจ็บในท้องนี่แหละอืออือถ้ากับบริโภคกับเอื้อยอืม <c oughs> ดีใจย่ไงดีใจจักทีกว่าในไรอย่าว่าบร้กินข้าวบิดมือมันนี้นะอืมดีใจเยอะดีนะ เจ้าับบ่น้ำหนุนเท่าลเจ้าเลยอีเขียวว่ามันดีใจายมันบ่อยากมัเขาไม่ยากเข้าเหาอนาลูกว่าเบิ้งกระเพาะขึ้นได้แม่ขึ้นก็ยามันผู้ดีใจตัวเองวะอือเปนไปไทยนี่แหละกันอันผู้ใดอ่าคนนี้แหรอไปแต่แม่ยังนี่อนาะพุ่นอือแม่ประมาณได้เจ็ดแปดปีนี่แหละคนไผนะอปข้าวผมมีบ้านมีเงิบ่อไปน้ำในหนาเงินเดือนแค่สามร้อย รุ่นตะกี้นะ40ปีเมนแน่น่าก็เข็มมาลาดนี่แหละไฝเออเฮาหน่าจื้อได้เวิร์ดเลยเฮาน่ะอือเฮ้ยว่าอะไรเนี่ยเขียวเขียวจำได้ว่าที่เคยบอกมึงว่าเวลาไปเที่ยวงานบุญเนาะอันเอ้ยอันมันชวนเขียวออกไปข้างนอกมึงอย่าไปน้องเขาที่คักเขาทิรอมึงไปคุ้มคืนเฮ้ยว่าสินะจำได้เหมือนฉันละเฮ้ยว่า อย่ามาตามคนกูเดี๋ยวเขาสิว่าลูกกูมึงขี้ไรมันไว้เขียมาว้าคนก <c oughs> ันมาสนยังไงดีใจไรนั่นก็ได้เห็นก็รอ,อ์ว่ามตีมุ้งเศร้าอ่ะม้งเศร้านี่ดีใจลายแล้วคันเจ้ามาจังเลยค่ะก็โทรไปดอนเขียวใช่เลยเดียวชุมมันประดอนชุมพวงมคอนนะ มาเอิญเฮาป้าป้าคะแล้วว่าโอ้ยอันบ่เอิญป้าก็ย่าคอยก็นักเหนียแม่เจ้าก็เท่าแล้วเ่าว่าเบอเอิญเฮาป้าค่ะว่าตอนนี้เป็นพี่มึงอยู่ได้ล่ะเออนั่นแน่จังหวะเ่อเออเป็นพี่เออเป็นพี่อยู่หักแต่ว่าเออได้เบิดแล้วได้ป้าเอ้ยเออได้เบิดแล้วเขานั่นสบายเบิดแล้ว นาน้องสองคนแล้วเรือพี่ได้บันิเออเรือพี่ใช่พี่บ้างนี่เด้อเห็นเปลาน้ำพี่นี่เด้อก็ดีใจเออเออยักษลานชายใช่เดี๋ยวจบดินเพชรขนาดสนทนากับเราเดี๋ยวเดี๋ยวขว chi อ่าเอาเบอร์เราให้เจ้าแมนเดี๋ยวจะเบอร์เราให้เจ้าเลยก็เจ้าไปลมกันละเออเออโดยโดยโอ้ย อันเอ้าพวกอันเพื่อนมาเนี่ยนั่นเจ้าก็อยู no ่พุ่นบ่อยู่พุ่นหรืออยู่ลาวเฮ่าใครก็อยู่ลาวเออพูดว่านั่นเนาะกิดว่าโอ้ยว่าติดนันมื้อออกไปกินนั่นนางคนน่ะประดอนเลยว่าอันว่าแล้วติดอันผู้บ่าวอันขมิ้นว่าสีแหล่เฮาแล้ว่าเจ้าว่าไปอยู่ขมิ้นผู้บจ้าเบ่ช่ยเออ ยันไปอยู่ขมินแล้ววะยังบริิสเขาวริณินเขาเขาอ่ะอืมแกเลยแยกตัวเขานะั่นเลยว่าแล้วผัดเขาเน่ัอยู่ยัต่อยังอย่ม่โ้ยคนยังให้จุเจ้าเห็นตอดเราอยู่นั่นแล้วนั่นยังเห็นบัสไปเลยแล้วนันยัเอาหูไปให้ตำรวจเราอ่นั่นอยากอยากตามหาเนาะอยากตามหานั่น เห็ุในไหนโอ้ยเออไปล่ำห um ูเ uh. จ้าแล้ว oh, ก็ลูกเอ้ยอยู่ใสเดียวะบอกกินฮอดพ่อฮอดแม่บอเราว่าเท้ามาในกว่าลูกเอ้ยเราอ่ะอืมิดทอดใช่ิดทอดเพื่อจะนอนคิดกอนอนบ่ะอืมเพื่อจะห้องให้พ่อูอยจังไดน้อน้องคุยจังไดพี่คุยู่จังไดแม่คอยจังไดเลยนอนคิดปิดมืออืมนอนคิดหนึ่ง นั่นแหละค่ะคนพวกอยู่เออจาวเบิรปัญญาแหลรเนอะเห็ดไปเบิร์ยู่เฮาน่ะแจกเข่าก็แจกเออได้ป่าเอยเจดได้ไดนชาตว่าได้กินข้าวแจกเลยที่บ่อได้างนข้าวในบ่อว่าฉันอืออือได้กินอยู่ได้อยู่เวยได้เก็บอยูอ่เป็นบเป็นยังเว่ยได้ไปเก็บเอานนังเขาายู่ ไปพร้องกับพี่พ้องชุดๆนั่นแหละในความฝันน่ะเออเออทั้งวันที่มีน้ำพร้อเข่าอะไรว่าอืมสาเหตุที่ว่าบปกแกรมมนี่ย้อนยันก็ไม่เท่าแบบว่าอ่าขีดย่านบอกอืมย่าอืม่าดีที่สุดว่าอืม คิดยันคิดยันกันสมมติว่าไปหาเขาจับเขาเสิบจพุทุไปบ้านจันทีนะคิดไปทั่วทิศเออเห็น,นพอเห็นแมย์ยันเขาไปทั่วทิศทุกไปนะอืมอืมอืมเจ้าหน,นังสือเจ้าของกขบไม่ได้พราะูงเนาะเออน้องชาวเจ้าก็าไม่ได้เป็นได้ป้าหักไปได้ทั่วเบิร์ดนังซื้อบม่เป็นหักไปนี่ไม่ได้คของเออปลาเขียวน่ะอืม อ่าเพิ่นว่านี่โทรคุยกันจนว่าแล้วเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเออโดยเฮากะมีแต่สิเอาเบอร์จ้าด้อด้โดยเอออินน็ตเนินน็ตนนียังด้่ว่าอยู่มาจัว่าจัปีบ่เห็นกันเนาะดีใจดีใจนําดีใจนําโดยกมีแต่สิเอาเบอร์เจ้าให้ลาวเด้อเจ้าลกอีหยังของเจ้าก ตามีกะพอดีแหละกะสทรงมาไว้เฮาสิเอาไห้ลาวเนาะโอ้ยเอาจังได้จังได้กะขอบคุณขอบใจพี่น้องเออขอบคุณขอบใจหลายๆวันนี้ก็ได้เด้ออื้อืขันบ่มีชุมลาวนี่กะคือชิบอเห็นกันเอื้อนน้องเฮานั่นเออจะว่าเก่งอีะไรเก่งทะเลน้องเขาว่าเก่งอหลีลอยลอย กันย้อนโลกโซเชียลฮะและจังได้เจอกันกับญาติพี่น้องเพราะว่าเปิ้ลจะซอยกันแชไลน์ดิแต่ว่าเขาเขาโพสลงไปประมาณแจัคส์มูงบุแล้วก็เอฟซีเปิ้ลแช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 ไลายคนแในเขาถามหมู่บ้านได้ว่าหมู่บ้านนี่มีบอยังประมาณอยู่ในสวรรค์เขตเปิ้ลจะคอมเมนต์คอมเมนต์แล้วก็แชไลน์ตามบอยก็แชเนาะแต่ว่าเปิ้ลแชไงเห็นไหมก็ได้ได้มาเจอญาติเจ้าดีแล้นี่ ไปเไปด้เท่าเด้อเนาะเอาไปไเดเท่าโดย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 คือกันจก็อยููดิมี้เออเออยูดีไม่แห้งนะป้าเอ้เออเออโดยเท่าโดยไปแล้วเท่าไปแล้วโดยไปไปไปพี่น้องเลยหลังจากที่ ให้ทางเมลามรวมกับเอือล่าเป็นยังได้ความรู้สึกได้เจออันทางเอือรบานดีใจนี่แหละได้เห็นเอือยเนาะวันทีเรอคอยเนาะแมนทเจ้านี่คือแบบเห็ดทุกอย่างโดยโดยแจกเข้ากับเฮ็ดแจกเข้ากระเฮ็ดบ้านโพนกับใบบ้าแล้วก็รักบ้านกับเฮ็ดเฮ็ดบัทุกอย่างนะโดยคือ ้นเม่ยเห็ดเนาะจนเมื่อยเห็ดคนเลยเออหมออยู่ใส่คนว่าคิวละไปอืมเบิดแหละพี่น้องเห็ดทุกอย่างเลยเบิดและก็เลยแบบยายาเลยอืมโมฮัวอะไรอลไรพี่น้องโมฮัวโซกชะต้าหรือว่าจังไดจังไดมาพบพอกันอีกเทอร์นึงพี่น้องเลยโดยเป็นว่าถ้าคนเราถ้ายังมีชีวิตอยู่อาจจะได้มาเจอกันเนาะก็วันนี้แหละพี่น้องเนาะยังไริตายจากกันจะ S <S <an ian> ได้กรรมมาเจอกันอีกรอบนึงเนาะโดยโดยครับอันนัญญาติพี่น้องก็คือแบบย่างๆบัดบลอกพี่น้องคือว่าอ่คานออกมานํากันนี่ยโดยย่างๆบัเนาะย่างบิดนี่ยไอ้ก๊กได้สัตติไอ้ก๊กลุงเพิ่นอยู่เชียงค้ออยู่ใต้ภูเลอืมโดยอืมเพิ่นก็อยู่ไกล้อันนั้นน่ะเพิ่อนไปเอาไมีจะพูดบ้างแม่นคือแบบตอนนี้เพิ่นก็ได้ฮู้ข่าวแล้วว่าว่าเจอทางน้อง หู่ข้าวแล้วเขกก็โทรบอกเลยว่าดีใจน้ำเดินน้องเอ้ยเพิ่นวะเออแลยให้ติดตามตลอดเพื่อนเลยว่าสิเลเลวานเพิ่งพอได้เพื่อนีิมาเลยยังให้มาแล้วเพื่อนวะเออยากให้มาสก์อนเพื่อนว่าคันคันว่าแม่นน้องเฮาลีเพื่อนวาก็มีแต่เอ่ติดต่อไปหาเพิ่นนะครับพัญญาไ่เพื่อนมาเยี่ยมมายาบ้านแหละโดยเนาะเพราะว่าคนเฮามันบได้มีอียงแน่นอนได้เนาะ อายุก็เริ่มเข่าเราเข่าแห้งเปได้เข่าเลยแหละเขางมพี่น้องเออน้องในน้อยหนึ่งแต่เราไปนะค่อยย่งในน้อยยังเข่าเลยเจ็ดแปดปีบอกอายุจเออประมาณนี่แหละตอนที่ว่าเราจะบ้านใล่ไเออเราไปนะก็กันยังน้อยว่าเอ้ยเอาว่านั่นให้เอื้อยเอานี่ให้เอื้อเดะเพิ่นเราไปนำในนาในนาเอาไปในนาเอาไปในนาหนึ่ก็นาอยู่นี่นาอยู่เทมปราดนี่แหละเออ ไปแล้วกาว่าโอ้ยพอ่อเขาไปหาแล้วเหรอเรยว่าเพื่อนออกไปกินข้าวแล้วไปเลยวะชนะเลยว่าติดผู้บ้าขมิน้นฮะก็ได้ทิดนึงทุกข้อก็ว่าโอ้ยเหตุใไดไอ้นเนอือนน้องก็อยู่น้ำกันเนาะพระเจ้าก็ให้แชลเชลแล้วกันพออยู่คล้วเราจิกันอยากไปอยากอยากไปตามหาเราอยากไปตามแล้วเพื่อนลระวาเบิร์แนวอันเหตุแล้วเหตุใดๆเขา่วยม้อยเพื่อนเลยอยากเอาหุ้มนะเพให้ตำรวจอยู่ทางนั้นให้<ม> ตำรวจทั้งนั้นค้นคว้าให้เพิ่นวะฮานาเอออ้จักว่าเห็นเพิ่นนลาวศีนาเราก็มีแต่เอ่ออยากไปหาเดนุเราก็ได้น้อแมนแมนขี้หอดเลยเนอะเป็นเอ่อเป็นพ่อเป็นแม่คือแบบอ๋อขิดขิดน้ำลูกขนาดได้ไหมเป็นห่วงเป็นไงลูเออเป็นห่วงเป็นใงทุกวิธีทางพี่น้องทุกวิธีทางเลยตามหาลูกสาวเนาะโดยอ้าวมัอนี้กะเนาะ วันที่เราคอยคุณเจ้าก็มาหอดสิเรียบร้อยแล้วใช่ไหครับดีใจน้ำใจเออดีใจขอบใจเลยลายคุณเจ้าก็ได้เออทันบบมีคุณเจ้าก็คือชิบวเห็นเอือนน้องฮนากว่าเออก็ดีใจลายคอยก็ได้โดยเอาเอฟซีเนาะถ้าทันได้อ่ายังพี่น้องที่ว่ายังบันจะติดต่อกันเนาะทักมาทงเป็นเอาเขากบดีทยอยอันนาเฮ็ดคลิปให้เรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าเจ้นี้ก็เริ่ม เข่ามาลายบางคนก็อยู่โอ้อยู่ลายพี่น้องเลยลายทีเนาะลายในบ้านนี่ก็ยังได้ผู้หนึ่งตามฮะอันนี้คณะอันนี้ก็ทามชิดตีชิดปีเลยนะโดยก็ต้องใจเย็นๆเด้อพี่น้องเนาะแต่ละคนเอาก็ะคอยไปเรื่อยๆเนาะหากไปไ่ถ้าบปเจอจังไรกับโบ๊บ๊ะโบ๊ตองว่ากันได้พี่น้องเนาะเพราะว่าอื่นถ้าบางคนเนาะไปอยู่ไทยบางทีก็ชีวิตบ่มีเนาะโดยกะนำบ่ได้เลยเนาะบางคนค่ะ แบบเพิ่นมีชีวิตอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บเบิ่งโซเชียลเพิ่นก็อาจสิบ่เห็นพี่น้องอะไรอ่างเี้ยคือนี่นะ <Man. S 1> คือเราก็เราสิเจอกับคุณเจ้าก็คือมีเอื้อยคนหนึ่งเราอยู่ฟินแลนด์เราก็เป็นญ oh. าติทางครัวเรานี่แหละแม่นเราเป็นเพนเพจเฮาเราก็เลยแบบทักมาหาเฮาว่าเออฮู e uh, ้จักคนชื่อนี้บ่ชื่อบ้านนี้บอ่อย่างประมาณนี้นะเราก็เลยว่าเออ่ บอกผู it, it it nice oh, h, mm ้บ hmm. ันไดแต่เขากปสืบตามให้เอาบอกเราขนาดโดยโดยเราก็เลยแบบส่งข้อมูลมาให้เขาเนาะข้อมูลปลาแก้วเลยพี่น้องโดยบัญที <im ans> <im ans okay. ่เห็นเนาะแมนบัญที่เห็นแต่ว่าปลาแก้วเราโบได้ลินโลกโซเชียลแล้วพี่น้องโบได้ลินแบบไลน์เนาะผู้เทาเนาะคนโบรินอยู่แล้วพี่น้องเลยดีแต่ยังมีที่พี่น้องทั้งทัวร์คนลินแบบคนได้เจอพี่น้องแมนแต่จังบอกเขาให้ตามหาให้ขนาดยปรากฏว่าก็ นี่แหละพี่น้องมีข่าวดีเนาะโดยทางญาติพี่น้องมันได้คุยได้อาลมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหล,ละเนาะโด้กันเนาะขอบใจหล,ลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC มาสกุกคนเนาะที่ติดตามขึ้เขาและให้กําลังใจเทามาตลอดเนาะพี่น้องที่อยู่ในประเทศและติดตางประเทศเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะถ้า FC ทานใดเนาะอยากให้ตามหากะทักมาทำแฟนเพจเรลล่าสตูดิโอมาพี่น้องเนาะเอากับคอยเห็ุไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาเขากับกับเดอเแมนเดอร์บัเดอร์เดยโดยโอ้ยขอบใจเลยหลายเด้อดีเดอร์โดยอยู่นี้ไม่แห้งเลย